ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบหนังสือเข้าห้องสมุดเพื่อน้องครั้งที่ สิบเจ็ด ภายใต้โครงการนิทานปั้นปัญญาเสริมทักษะพัฒนา อี เอฟ ห้องสมุดหลากหลายพื้นที่ได้ผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้ห้องสมุดเงียบเหงา หนังสือที่เคยเป็นเพื่อนเด็กๆได้สูญหายไปกับกระแสน้ำ แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไปก็คือความฝันและจินตนาการที่ยังคงอยู่ แล้วก็รอวันที่จะกลับมานะครับ
ประสบการณ์ในการเรียนรู้ที่ดีเป็นพื้นฐานของพัฒนาการรอบด้านทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาช่วยเสริมสร้างสมอง อี เอฟ โครงการมอบหนังสือห้องสมุดให้โรงเรียนที่ธนาคารกรุงเทพดำเนินการร่วมกับบริษัทสำนักพิมพ์ประพันธ์สารมาในปีนี้เราไม่เพียงมอบหนังสือให้ท่านแต่เรามอบความหวังให้ท่านเราคาดหวังว่าหนังสือที่เรามอบไปให้เป็นหนังสือที่เป็นแหล่งของข้อมูลของความรู้ให้พัฒนาเด็กในด้านของจิตใจอารมณ์คุณธรรมและที่สำคัญก็คือเรื่องของจินตนาการ
แล้วแล้วพวกนี้คือตัวอะไรอะฮะ นี่ด้วย
คนพวกเนี้ยเขาเรียกว่ามนุษย์ลูก แล้วก็
มนุษย์
เป็นคนที่ช่วยพวกเราเอาไว้ด้วยจ้ะ
พื้นฐานของการเรียนรู้ถ้านักเรียนของเรารักการอ่านใช้กิจกรรมที่เกิดขึ้นจากการนำสื่อเหล่านี้ไปสู่การจัดเตรียมของครูผมเชื่อว่าจะเป็นการวางรากฐานการเรียนรู้ให้กับลูกๆนักเรียนของเราทุกคนในนามของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอขอบพระคุณอย่างยิ่งกับธนาคารกรุงเทพจำกัดและก็สำนักพิมพ์ประพันธ์สารที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาและก็สนับสนุนโรงเรียนให้โอกาสกับเด็กๆมาตลอดและก็ครั้งนี้เราถือว่าโรงเรียนของสพทสี่ร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศได้รับโครงการมอบหนังสือนิทานปั้นปัญญาเสริมทักษะพัฒนา อี เอฟ จากการนำหนังสือเหล่านี้ผมเชื่อว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงให้เกิดการเรียนรู้เปลี่ยนแปลงทางความคิดของเด็กทั้งอารมณ์สังคมเรื่องของสติปัญญาเรื่องของพฤติกรรมของเด็ก